อาจารย์ที่เคารพสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนครับ กับผมนายธีรณัฐ พรหมรักษ์เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
ค่ะ นางสาวณัชชาภาคำของค่ะ เลขที่สิบค่ะ ค่ะ นางสาวสมพร มั่งมีเลขที่สิบเอ็ดค่ะ
ครับ นายกฤษณะ เข้มดิกุล เลขที่สี่ครับ
นายณัฐวุฒิ เพชรฤทธิ์ เลขยี่สิบเอ็ดครับ
วันนี้จะมานำเสนอละครเกี่ยวกับทฤษฎีของ Frank and Lillian Gilbreth นะครับ เชิญชมครับผม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ขณะที่ frank ลิเลียน กิลเบิร์ตอายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี เขาได้มีความรู้ทางช่างและได้รับอนุมัติให้เป็นผู้ควบคุมงานและเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง เขาได้สนใจความเคลื่อนไหวของมนุษย์ของคนทำงาน เขาอยากจะให้พนักงานของเขาลดจำนวนการเคลื่อนไหวให้น้อยลง แต่สามารถเรียงก้อนอิฐได้มากขึ้น เขาจึงวิเคราะห์การทำงานของลูกน้องเขา โดยมีภรรยาของเขา ลิเลียน กิลเบิร์ต เป็นผู้ให้คำปรึกษา ในขณะที่เขายืนดูลูกน้องเขาทำงานอยู่นั้น ลิเลียน กิลเบิร์ต ได้ถามสามีของเขาว่า คุณพี่คะ ทำไมทำสีหน้าตังหงิดตังหงิดล่ะคะ คิดอะไรอยู่หรือเปล่าคะคุณพี่ แฟรงค์ตอบสามีของเขาไปว่า เออ พี่จะทำยังไงดีนะ น้องลิเลียน ที่เราจะลดแรงงานของลูกน้องเรา แต่ให้ทำงานได้มากขึ้น เอ๊ะ หรือว่าเราจะทำให้ลูกน้องเราเข้าแถว แล้วคอยส่งอิฐไปเรื่อยๆ ดีกว่าไหมที่รักของพี่ ลิเลียน กิลเบิร์ต ได้ตอบสามีของเขาไปว่า เป็นความคิดที่ดีนะคะ ที่รัก เดี๋ยวน้องจะช่วยพี่จับเวลาและนับจำนวนอิฐ ว่าความคิดแบบไหนการทำแบบไหนจะดีกว่ากัน ในระยะเวลาจำนวนคนและสถานที่เดียวกัน frank grillberg บอกว่า
นะ
ได้น้อง งั้นน้องลองจับเวลาดูซิว่าจะเป็นยังไง เมื่อเวลาผ่านไป สามสิบ นาที ลิเลียน กิลเบิร์ต พูดกับพูดกับสามีเขาว่า พี่คะ น้องจับเวลาแล้วนะคะ สามสิบ นาที พนักงานของเราเรียงอิฐได้ สามสิบ ก้อนค่ะ แฟรงค์จึงเรียกพนักงานของเขามาประชุม เพื่อชี้แนะแนวทางการทำงานรูปแบบใหม่ให้ลูกน้องเขา เพื่อเป็นการทดสอบ แฟรงค์กล่าวกับพนักงานของเขาว่า เดี๋ยวข้าจะให้พวกเอ็งทำงานแบบใหม่ เดี๋ยวเอ็งนิชคุณ ไปยืนตรงที่กำแพง รอรับอิฐจากชะม้อย แล้วจัดเรียงให้เหมือนปกติ ส่วนชะม้อย ไปส่งอิฐเรื่อยๆให้นิชคุณ จากนั้นพนักงานของเขาก็เริ่มลงมือทำ แฟรงค์เอ่ยกับภรรยาของเขาว่า ที่รักของพี่ ไหนลองจับเวลาดูสิ ลิลเลียนภรรยาของแฟรงค์ได้เอ่ยกับสามีของเขาว่า ครบสามสิบนาทีแล้วค่ะคุณพี่ จัดเรียงอิฐได้ทั้งหมดหกสิบก้อนค่ะ ใช้เวลาเท่ากันคนเท่ากันสถานที่เดียวกัน แต่มากกว่าเป็นสองเท่าเลยนะคะคุณพี่ แฟรงค์ลิลเลียนเอ่ยว่า บ้า ชะเอิงเอ้ย มากกว่าเป็นสองเท่าเลยเหรอ เออ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก แฟรงค์จึงเรียกพนักงานของเขามาประชุมอีกครั้งหนึ่ง เออ พนักงาน ต่อไปเจ้าต้องทำงานแบบนี้นะ ต่อไปเปลี่ยนรูปแบบการทำงานใหม่ โดยส่งอิฐกันไปเรื่อยๆ เจ้าไม่ต้องไปเดินทีละก้อนสองก้อน ทีละก้อนสองก้อนมันเสียเวลา และพนักงานของเขาก็ได้ทำงานแบบนี้จนเกิดผลประสิทธิภาพที่ดีในการทำงาน ครับ สรุปคือว่าทฤษฎีของ Frank and Lillian Gilbreth นะครับ เขาจะเป็นทฤษฎีที่สังเกตการทำงานของพนักงานนะครับ ของบุคคลแต่ละคน เพื่อค้นหาแนวทางการทำงานที่ดีที่สุดครับผม ครับ กลุ่มผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ